3 วิธีไลฟ์สดผ่านมือถือ เลี่ยงไม่ได้ว่าการไลฟ์สดในยุคนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมาก คุณอาจจะขายสินค้าในการโพสต์ขาย ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่การไลฟ์สดสามารถทำให้คนที่เข้ามาดูตัดสินใจซื้อง่ายขึ้น เทคนิคที่ 1 มือถือในการไลฟ์สด วิธีไลฟ์ในมือถือ สมมติคุณจะขายเสื้อผ้า แต่คุณจะไลฟ์ขายไม่ได้ หากคุณไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน การเตรียมตัวมีอะไรบ้าง คุณหามาซิว่าราคาเท่าไหร่ หามาซิว่าราคามีแบบไหนบ้าง โปรโมชั่นของคุณมีแบบไหน เสื้อผ้าของคุณเหมาะสมกับใคร อธิบายได้ไหมว่าสินค้าของคุณดีอย่างไร เท่านี้คุณก็รู้แล้วว่าคุณควรไลฟ์แบบไหน เทคนิคที่ 2 ไฟไลฟ์สดสำหรับเริ่มต้น หลายคนไม่รู้ว่าไฟไลฟ์สดแบบไหนเหมาะสมกับมือถือ ไฟแบบวงกลมอันเดียวก็ได้ มือถืออยู่ตรงกลาง ไฟไลฟ์สด มีขาตั้งไฟวงกลมและที่จับมือถือ แต่ไฟนี้จะใช้ได้เฉพาะคุณที่อยู่ใกล้สุดเท่านั้น ถ้าคุณอยู่ไกลไฟไลฟ์สด จะทำให้คุณหลุดระยะของไฟ เทคนิคที่ 3 จัดฉากไลฟ์ ฉากของคุณต้องพรีเมียมครับ เพื่อที่จะดึงดูดลูกค้า หากคุณขายเสื้อผ้าแค่มีหุ่น หรือมีเสื้อผ้าที่เป็นฉากหลังก็ได้ ดังนั้นเทคนิคไลฟ์สดคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องเตรียมตัวแบบไหนบ้าง อุปกรณ์ในการไลฟ์เริ่มต้น และฉากหลังต้องสวย แต่มือถือก็จะมีข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง เช่น เสียง ภาพ ความคมชัด สำหรับนักไลฟ์มืออาชีพจะใช้สำหรับเริ่มต้นเท่านั้น โอเคนะครับ